ทางเขาแล้วไอ้ยะ พอที่อยู่ดีๆก็มีคนมา
ฝนตกก็กิน กรุงเทพแบบมันมีทุกอย่างให้คุณกินนะคะ ที่จริงอ่ะ เราไม่ต้องคิดหรอกว่าเราจะอยากจะกินอะไรเนาะมันจะมีอาหารลอยมา ให้เราดูเราเห็นอยู่ตลอดเวลา เอ้ย แกจะได้เด้ บะจ่างบะจ่างบะจ่าง เนี่ยพี่น้องเอ้ย40 บาทไหม ไข่แดงนี่เต็มลูกนะ ไข่เค็มอะ ไข่เค็มนี่เต็มฟองนะคะ ไม่ใช่แบ่งครึ่ง โอ้โหเลยปกติได้แปะก๊วยสองนะเห็ดหอมมี โอ้เอามาดูกันก่อนเออ มากินกินพี่น้องอย่ามัวแต่ลีลาหลายมันบอกนี่ไข่แดงเต็มฟองนะพี่น้องไข่คุณภาพพร้อมนะพี่น้องนี่แปะก๊วยเห็นไหม2 เม็ดแล้วก็มีหน้าที่กินพี่น้อง ถูกที่สุดในสามโลกแล้วนะนี่40 บาท เอาซื้อสามอันมีลดให้อีกเหรอ มีลดให้อีก10 บาทว่ะมีครบพี่น้องเอ้ยถั่วลิสง แต่ไม่มีอันหวานๆนะ เพราะว่าไปดาเลือกไส้เค็มเนาะแต่ไม่มีเผือกหวานนะเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกไอ้เผือกหวานนะแต่ถ้ามันมีมากินไหมกินกินทุกอย่างอยู่แล้วชอบกินอ่ะ เทศกาลอะไรคนจีนเนี่ยกินหมดอ่ะอันนี้หมูนะ อันนี้หมูกินไข่เค็มให้พี่น้องดู อ่ะ ไปแดดป้อน เออ ป้อนเพื่อนๆได้หน่อยนี่ อ่ะ อ้าปาก อ้าปาก ถ้าเพื่อนๆไม่เคยผ่านการอดอยากหรือว่าได้รู้จักคนอดอยากอย่างลึกซึ้งเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่เข้าใจว่าอาหารแค่นี้คือมันพิเศษสุดมากๆนะ นิดนึง นิดนึง เตือนเตือนกันนิดนึง มันมีคนอดอยากและหิวโหยอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมด้วยพี่น้อง ปาริดานี่เขาใจดีจ้ะ แต่ว่าช่วยเหลือได้ไม่มากนะ เจอกันคลิปหน้า Thanks so much everyone. บะจ่างนะ Like a Chinese style นะ Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.